น่าปอยหัดมากเลยนะเพลงเนี้ยให้ออกะมิวสอนเออเออ <laughs> ปอดกระจายเดือดเดืดดด <laughs> อดเตือนเตอน่ึนหลุดขงเิดเหลื เวลา,วาทความันยอม<ะ>ทุกสุดลติดลม <c oughs> เฮ้ยล <c oughs> แล้วทีว <c oughs> ่ด่ารถต้องผ่านง่ายได้ตลอดเกิดลม เกิดโคลนดึงความจริงเกิดโคลนดึงไม่ดูความจริงถ้าเพียชิดใกล้แต่รถติดลมก็ช่วยไม่ได้อดสิโดนทารกทำร้ายตัวเองหากันนิ่งไปมีพลังรถติดลมจาฮด้วยกันพอย่างนิดเดียว ต้องหาไม้และปี๊ <c oughs> ดินสองตามจะขึ้น,ปปนไปกินยอยย่าเอามันต้องมีอีกท่อนหนึ่งดิเรียนรู้รักอย่ามจบแล้วไม่หายแล้วหนึ่งแล้ว